ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้พวกเรา มาถึงวันพุธ แล้วก็ พระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าหลังจากที่รักษาคนโรคเรื้อน10 คนแล้วมีคนเดียวเขากลับมา ขอบคุณพระองค์เนี่ย พระองค์ก็เลยตั้งคำถามถามคำถาม นิดเดียวแต่มันทำให้ทุกคนต้องมาคิดเหมือนกันว่า ทั้ง10 คนหายจากโรคไม่ใช่หรืออีก9 คนอยู่ที่ใดเล่าไม่มีใครกลับมาถวายพระเกียรติแด่พระเป็นเจ้านอกจากคนโรคเรื้อนที่รับการรักษาเป็นชนต่างชาติคนนี้หรือ คำถามนี้ พระองค์ถามคนโรคเรื้อน10 คน แต่ว่าเหลือคนเดียวที่กลับมา คำถามนี้พระองค์ก็ถามพี่น้องทุกวันเหมือนกัน ว่า สิ่งดีๆที่พระองค์ทำให้แก่เรานั้นน่ะ เราเคยไหม ที่จะหยุดสักนิดหนึ่งในวันหนึ่งสัก 2-3 นาที5 นาทีแล้วบอกข้าแต่พระองค์ ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณที่ยิ่งใหญ่ ที่พระองค์ทรงทำแก่ลูก แก่ครอบครัวของลูก แก่กลุ่มคริสตชนของลูก แก่คนในชาติของลูก มีไหม ถ้าไม่มี แล้ววันนี้เราก็จะได้ยินเสียงพระเยซูเจ้าพูดกับเราอีกว่า พวกเธอไม่ได้รับอะไรจากเราเลยเหรอ ถึงได้เฉยเมย วัดวาก็ไม่เข้าสวดก็ไม่สวด ทำบุญทำทานก็ไม่เป็น ทุกอย่างเห็นแก่ตัวอย่างเดียวอย่างนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่พระองค์จะรักษาเราใช่ไหมครับ คือมีเรื่องของคนขับแท็กซี่คนหนึ่งที่ อันนี้เป็นเรื่องจริงด้วยแล้วก็เขาก็รับสตรีสูงอายุคนหนึ่งเมื่อไปส่งแล้วก็มองไปข้างหลังวิ่งไปสักพักหนึ่งก็เห็นมีแหวน เพชรพลอยที่ตกอยู่ในเบาะที่เบาะนั้นน่ะ เขาก็เป็นคนที่ เป็นคริสตชนที่ดีพี่น้องเขาไม่ได้โลภ ไม่ได้เอาไปขาย เขาตามหาผู้หญิงคนนี้ตั้ง 2-3 วัน ตั้งแต่จุดที่เขาให้ผู้หญิงคนนี้ลงแล้วก็เดินไปทุกครอบครัวในที่สุดก็พบผู้หญิงคนนี้ ที่เคยขึ้นรถเขาเนี่ยแล้วเขาก็เอาแหวนวงนี้ไปให้แล้วก็บอกว่าผมพบแหวนวงนี้อยู่ ที่เบาะหลังเนี่ยผมเอามาส่งนะครับ ผู้หญิงคนนั้นแทนที่จะบอกขอบคุณ ไม่เลยหน้าตาบึ้งรับแหวนไปแล้วก็เดินเฉยเลย ต่อมาก็มีคนมาถาม ไอ้คนขับแท็กซี่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วมันคุ้มหรือเปล่า เขาว่าไงไหม เขาบอกโอ้ยคุ้ม ผมรู้สึกว่าผมได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ย มันเป็นมโนธรรมที่ ทำให้ผม มีความสุข เขาไม่ได้ขอบคุณเขาไม่ได้ให้รางวัลผมแต่ผมมีความสุขและความสุขนี้หาที่ไหนไม่ได้ ถูกแล้วครับ ถ้าคนเรารู้ว่า เราทำสิ่งที่ดีที่สุด ตอบแทนพระคุณของพระเป็นเจ้าเนี่ยก็มีคุณค่าเหลือหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระพรที่ให้แก่พวกเราและขอโทษพระองค์ด้วยที่หลายครั้งเราไม่ได้คิดถึงพระพรที่พระองค์ให้เรา สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ Chamnien สันติสุขนิรันดร์